Kirine Diary 안녕 วันพุธกลางสัปดาห์แล้ว เคลียร์งานกันถึงไหนแล้วจ้าหนุ่มๆสาวๆ จะว่าไปวางแผนรอวันหยุดเลยดีไหมนะ ก็คนมันรีบนี่นา วันที่ 27 กันยายนนี้เป็นวันเกิดของใครนะ tsukishima kei จากเรื่อง haikyuu joseph joestar จากเรื่อง jojo amane suzuha จากเรื่อง steins gate bruno bucciarati จากเรื่อง jojo โอริมุระอิจิกะจากเรื่อง infinite stratos โนฮาระฮิมาวาริจากเครยอนชินจัง เมียวงะจากเรื่องอินุยาชะ เฮนริฮิรางิจากเรื่องโอวาริโนเซลาฟ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตัวละครที่เกิดวันนี้ ว่าแต่มีตัวไหนที่เพื่อนๆรู้จักหรือเคยดูกันบ้างไหม พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ จ้าแหน